<Okay. S 2> วันนี้เรามาพบกับพุ่แพทอีกเช่นเคยในวิชายัางไม่บอกดีกว่าเรามาลองดูข้างล่างแผ่นป้ายนี้ดีกว่าว่าคููแพทย์จะมีอะไรมาให้ดูคุณแพทย์จะสอนวิชาอะไรต่อจากนี้อะเรื่องน,นี้นะคะเดี๋ยอุ้ยนู่นอะไรเนี่ยบางคนน่าจะเดาได้แล้วแหละลองเปิดต่อเรื่องดูนะ เฮ้ชันเจนมากเรื่อะไรคะจ็กเด็กมา้าเอ๊ะครูแพทย์สอนเรื่องม้าเหรอดูอีกรูปหนึ่งค,คนขี่มา้ายกมือแบบนี้ถ้าหากเราอยู่ในเขตชบนบุรีเราจะรู้ได้ว่ารูปรูปนี้คืออะไรคะ ถูกต้องคะ่ะลูกสมเด็จพระเจ้าต่างสินของเรานั่นเองถ้าเราอยากรู้จักท่านเราก็ต้องศึกษาประวัติของท่านจากอะไรได้บ้างคะหนังสือการสอบถามคนเฝาคนแก่เล่าเรื่องราวต่างๆแล้วเกี่ยวอะไรรูปนี้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่คุณพม่จะสอนมาดูกันว่า เราจะเรียนในเรื่องอะไรไปดูกเลยเราจะเรียนในความเป็นมาของท้องถิ่นซึ่งเป็นวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองมาดูกันนะคะท้องถิ่นคืออะไรคำถามแรกเลยใพจก็มีคำตอบให้เหมือนกันท้องถิ่นก็คือ ท้องที่ใดท้องที่หนึ่งอาจมีหลายชุมชนมาอาศัยอยู่รวมกันมีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่คล้ายคลึงกันทําให้มีลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมร่วมกันเกิดขึ้นเป็นอาจจะเป็นประเพณีหรือ ภาษาท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือบุคคลที่อยู่รวมกันในชุมชนนั้นช่วยกันคิดขึ้นมาเพื่อให้ชุมชนของตนเองนั้นสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ราบรื่นกับการดำเนินชีวิตอย่างเช่นในภาคอีสานอันนี้ใช่ไหมมีน้ำไหมคะภาคอีสานประเพณีแบบนี้ จะเกิดขึ้นกับท้องที่ที่มีแม่น้ําใหญ่หญหญกามีนี้เรียกว่าอะไรคะลูกหลายคนอาจจะเคยเห็นนี่คือการแข่งเรือยาวซึ่งจะเกิดขึ้นกับชุมชนที่มีแม่น้ําใหญ่ๆสายหลักและจะจัดขึ้นในครั้งที่มีน้ำหลากเพื่อความสมุก สนามแล้วก็ทำให้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนที่อยู่กับน้ำอ่าต่อไปนี่เลยค่ะภาคอีสานเมื่อภาคอีสานถ้าหน้าฝนเกิดฝนแรงช่วงที่ดูทำหน้าทำเกษตร,รกรรมก็จะมีประเพณีบ้างไฟขอฝน มีการจุดบ้างไฟเชื่อกันว่าเป็นการบูชาพญาแถนเมื่อจุดปุ๊ธท่านก็จะเห็นว่าเฮ้ยได้เวลาส่งฝนล,ลงมาให้กับชาวนานแล้วนะชาวเกษตรกรแล้วนะเมื่อจุดบ้่งไฟส่งสัญญาณพญาแถนก็จะให้ฝนล,ลงมาเป็นการตอบแทนต่อไปเฮ้ยคู่ทำไมผู้ชาย แต่งหน้าอันนี้ีเดเลยคะอันนี้คือประเพณีการบวชลูกแก้วของทางภาคเหนือจะเป็นเด็กที่นำมาบวชแต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้เชื่อกันว่าเป็นเทวดาจึงมีการบวชลูกแก้วส่วนมาก,กจะจัดที่แม่ห้องสอนสุดท้ายก็คือ มีเรือแบบนี้นุ่งสลงแบบนี้ชาวใต้แน่นอนครูขาถูกต้องค่ะลูกอันนี้เป็นประเพณีของชาวเลต่อไปเมื่อเรารู้จักบท้องถิ่นแล้วเรามาดูกันซิว่าเราจะสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นได้อย่างไรอย่างแรกเลยคือสำรวจท้องถิ่นของตนเอง การสำรวจท้องถิ่นของตนเองนั้นดูได้จากสถานที่สำคัญสิ่งของสำคัญบุคคลสำคัญหรือปราดท้องถิ่นอันนี้เด็กอย่าลืมดูในังสือประกอบไปนะลูกหนังสือดูได้ตั้งแต่หน้าที่เจ็ดเรื่อยไปเลย สถานที่สําคัญผู้ขาและหนูจะไปดูที่ไหนเนี่ยสมมตุติท้องถิ่นของเราท้องที่ของเราก็ดูที่โรงเรียนวัดประจักษ์ทิศหรือวัดกระจักษ์พิศเราก็สามารถไปศึกษาหาความรู้ประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นเราได้ตามสถานที่สําคัญอาจจะเป็นห้องสมุดชุมชนถ้าอยู่ในต่างจังหวัดก็จะมีสถานที่ที่ เก็บประวัติความเป็นมาของจังหวัดนั้นๆเราก็ไปหาข้อมูลได้ต่อไปสิ่งของสำคัญสิ่งของสำคัญในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นพระพุทธรูปโบราณเครื่องปั้นดินเผาของใช้ของบรรพบุรุษเช่นผ้าไหมพอมือตะเกียง กระตายขูดมะพร้าวหรือเอกาสารโบราณซึ่งบางท้องที่ได้รวบรวมและจัดเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของท,องท้องถิว่นต่อไปบุคคลสำคัญหรือปราชท,ท้องถิ่นนี่คือสำคัญมากเลยถ้าเราได้สอบถามกับผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นเราจะสามารถนำ้อม์โมลมาประกอบกับ เอกสารหลักฐานต่างๆที่เราไปศึกษามาได้แล้วทำให้ข้อมูลของเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอย่างเช่นเราอยากรู้เกี่ยวกับการทำโรตีสายไหมของชาวยุทยาหรือการทำองค่ราชบุรีเราก็ลงไปที่ชุมชนนั้นไปหาข้อมูลก่อนจากเอกสารจากหนังสือจากแหล่งชุมชนแล้วก็ไปสอบถามผู้รู้ ไปสังเกตสิ่งของที่ทางชุมชนได้จัดทำขึ้นนี่คือวิธีการสำรวจท้องถิ่นต,ต่อไปเราก็ได้พูดถึงแล้วในหัวข้อที่แล้วก็คือศึกษาหนังสือและเอกสารต่างๆของท้องถิ่นเพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบการนำเสนอท้องถิ่นของ เราว่ามีความเป็นมาอย่างไรมีสิ่งสำคัญในท้องถิ่นคืออะไรจนนำไปสู่การแลกเปลี่ยน,เร,ยนเรียนรู้เมื่อเราได้ไปหาข้อมูลมาแล้วสอบถามก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยกับใครคะลูกคนสุดท้ายก็คืออะไรคะที่เราไปศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นไปสำรวจของท้องถิ่นทุกต้องคะลูก ปรผู้ให้ความรู้นั่นเองต่อไปเมื่อเราได้ข้อมูลครบและเราก็จะมาบันทึกและเรียบเรียงเป็นสำนวนของเราเองซึ่งในการบันทึกนี้จะไม่มีคำว่าฉันไม่ชอบตรงนี้เลยฉันขอตัดออกนะฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเขียนข้อมูลนี้ลงไปมันก็ไม่ดีแน่ๆเลยแต่เด็กๆอย่าลืมว่าเป็นประวัติ ความเป็นมาของท้องถิ่นฉะนั้นเราจะไม่สามารถตัดความจริงที่เราหามาได้ออกไปได้เลยถ้าเราตัดออกปุ๊บสิ่งนั้นจะกลายเป็นข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์และบิดเบือนจากความจริงเราจรึงไม่ควรมีอคติในการเรียบเรียงข้อมูลลต่อไปสุดท้ายเลยค่ะลูเมื่อเราได้ข้อมูลครบทั้งหมดและเขียนออกมาได้ดีแล้ว ตัวสอบข้อเท็จจริงความจริงแล้วว่าเป็นจริงทุกประการก็มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบถึงข้อมูลที่เราได้ไปสืบค้นมานั่นเองอันนี้เป็นการทบทวนนะคะลูกว่าในช่วงที่แล้วที่ครูแกรให้เราลองได้ทำเกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น เราเข้าใจมากน้อยเพียงใดต่อไปเรามารู้จักกับอีกหนึ่งหัวข้อก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาท้องถิ่นหลักฐานทางประวัติศาสตร์คืออะไรแบ่งได้เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรถูกต้องค่ะลูกก็คือกอไก่กอไข่กอ โจโซโคครวบชอช้างที่เราเขียนลงมานี่แหละทาให้เราได้ไปอ่านไปศึกษาเพิ่มเติมอย่างเช่นศิลาจารึกในที่นี้ก็เป็นศิลาจารึกของข้อขุนตามคาแหนเหมือนกันนี่เนาะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นศิลาจารึกที่มีหน้าตาแบบนี้ มีอาจารย์ลหลักที่หนึ่งแล้วก็มีหลักอาจารึกอีกหลายๆหลักให้เราได้ศึกษาตันต่อไปจดหมายเหตุมนในช่องจิตจะมีอะไรนะลูกจดหมายเหตุกรุงศรีอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปศึกษาได้ก็พระราชกงมสารดานหรือผงสารดานธรรมดาเน,น,นี่ยเป็นการบันทึกข้อมูลความจริงลงใน หนังสืออาจ,จารลึกยังไงใบลานสมุดค่อยอ่อี้ไปเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอันนี้จะเป็นสถานที่สําคัญต่างๆเช่นโบราณสถานตำนานท้องถิ่นโบราณวัตถุตำนานในที่นี้ก็คือเรื่องเล่าเรื่องเล่าสืบต่อกกนานเรื่องราวตำนาน,น,าน,านยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ หลักฐานยังแบ่งออกได้เป็นอีกหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองหลักฐานชั้นต้นก็คือเรียกว่าจุดเกิดเหตุในกว่าดาัแผ่นศิลาจารึกโบราณสถานบันทึกใบลานอยน,นีเป็นจุดเกิดเหตุเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่นํามาซึ่งหลักฐานชั้นรองก็คือหนังสือที่ ทำคขื้นภายแบบของเหตุการณ์นั้นอย่างเช่นหนังสือประวัติศาสตร์ไทยหนังสือประวัติจังหวัดสุโขทยัยเราไปศึกษาเพิ่มเต็มได้จบไปแล้วสำหรับสิ่งที่เราเรียนในครั้งนี้ก่อนจบ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนึงอย่างนี้คือท่นไะม่เข้าใจนะอย่างแรกเลยคืออะไรคะการสำรวจท้องถิ่นของตนเองอย่างแรกเลยคือเรามาช่วยกันตอบนะก็คือหนึ่งการวจความเป็นมาของท้องถิ่นสอง,อออสงสสมออีอะไรคะลูกศึกษาเอกสารศึกษาหนังสือสามเลยต่อไปคืออะไรคะลูก ถูกต้องสอบถามและเปลี่ยนเรียนรู้สอบถามความรู้กับผู้ที่เป็นนักราชของท้องถิ่นนั้นจากนั้นเราก็บันทึกและเรียบเรียงเรื่องราวแล้วสุดท้ายก็คือนำเสนอข้อมูลเราอย่าลืมว่าต้องนำเสนอเฉพาะข้อความที่เป็นจริงเท่านั้น เราจะไม่ไปบิดเบือนประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นที่เราได้ไปศึกษาต่อไปที่เราเรียนไปก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีทั้งหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองและที่สําคัญเลยก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เด็กๆเอเข้าใจกันแล้วเนาะเรามาลองทําแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันในหน้าที่6หน้าที่7หน้าที่6กับ7คือการให้เด็กๆทําเฉพาะข้อที่1แล้วก็ข้อที่2นะคะเด็กๆจิดดูแบบฝึกหัดไปได้เลยเด็กๆทำในแบบฝึกหัดไปนะล,ลูกต่อไปหลักฐาน และการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์อันนี้อยู่ในหน้าที่8หน้าที่9ให้เด็กๆทำเฉพาะข้อที่ 1. เท่านั้นการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์ถ้าหากมีข้อเจนใจเด็กๆก็ศึกษาเพิ่มเต็มจากอนังสือแล้วก็ตั้งคำถามากลับมาหาพิทแคทได้เลยสำหรับวันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราพอกันแค่นี้อ้อที่ยังก็คือ เด็กๆอาจจะได้ยินครูแพทพูดเอ๊ะตกลงอ่านว่าประวัติศาสตร์หรืออ่านว่าประวัติศาสตร์กันแนท่ทำไมครูแพทพูดยกไปวนมากอันนี้เด็กๆสามารถอ่านได้ทั้ง2อย่างนะคะแต่ถ้าการครั้งเดียวอย่างเงี้ยเด็กๆก,ก็อ่านแบบเดียวไปเลยเ้ออกเอาเลยว่าจะอ่านอย่างไรไม่ถูกไม่ถูก นะคะลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่สัสดีค่ะ